เผยสเปค iQOO Neo 7 SE ใช้ชิป Snapdragon 8 Series พร้อมจอ AMOLED 120Hz กล้อง 50 ล้านพิกเซล มีกันสั่นแบบ OIS และชาร์จไว 120 วัตต์ มีข้อมูลว่าทาง iQOO กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง iQOO Neo 7 SE ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจากแหล่งข่าววงในรายหนึ่ง ซึ่งได้เผยเกี่ยวกับสเปคของ iQOO Neo 7 SE ที่มีจุดเด่นที่หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ AMOLED ที่มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Series มีแรมให้เลือก8 GB กับ 12 GB ให้กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล ที่มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ OIS ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 120 วัตต์ คาดว่า iQOO Neo 7 SE 5G จะเปิดตัวที่ประเทศจีนเป็นที่แรก และต่อจากนั้นจะมาเปิดตัวที่ประเทศอินเดียนะครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ